ท่านนายกไอ้นายกเราเนี่ย
สวัสดีครับใช่ครับ
อ้าวท่านนายกไลฟ์สดหน่อย
แล้วก็เพิ่งมาถึงยังไม่ทราบว่า เป็นยังไงนะครับ
ไม่เป็นไรให้เห็นหน้านายกก่อนก็อุ่นใจแล้ว
ครับผมเดี๋ยวขอดูรายละเอียดให้ชัดเจนก่อนว่าเป็นยังไง เพิ่งได้แบบเนี่ยเดี๋ยว
ทำไมนายกมีหมวกอยู่คนเดียวคนอื่นไม่มีหมวกเลยอ่ะ นี่หมวกตำแหน่งนายกเหรอ
มีอยู่ในรถนะมีอยู่ในรถ
นี่ท่านนายกวิทยากรรมสถานในประเทศไทยเนี่ยพวกเราก็ท่านอาจารย์ท่านรองวิษณุ
ครับครับ
แล้วก็เอาแอดมินชื่ออะไรแอดมิน
ปอนครับผม
อะไรนะ
ปอนครับ
กร
ปอน
ปอนเอาแอดมินปอน
แอดมินปอน
รับไปเลย
ครับ
โอเคตอนนี้เราอยู่ที่ถนนพระราม 3ตัดกับเจริญราษฎร์ เป็นจุดที่มีถนนยุบถนนพระราม 3ยุบนะทีแรกก็ไปอยู่ใต้สะพานข้ามแยกเจริญราษฎร์ แล้วตรงนี้ปัญหาคือว่ามันเป็น อุโมงค์ของการไฟฟ้านครหลวง ที่ทำเพื่อเอาสายไฟฟ้าสายอากาศลงดินเส้นพระราม 3อุโมงค์เนี่ยขุดอยู่ที่ระดับประมาณ-25 เมตร-26 เมตร ลงมาประมาณ24 28 เมตรก็เป็นอุโมงค์ที่ยาวเลยขนานกับพระราม 3ไป แล้วแต่ละไฟก็จะเป็นจุดที่ว่าเป็นชาร์ปเป็นท่อตรงๆที่ลงไปอย่างเงี้ยเป็นวงกลม shaft diameter เท่าไหร่
6 เมตร 30
6 เมตร shaft diameter 6 เมตรลงไปอุโมงค์ก็ทะลุชาร์ปไปอุโมงค์ diameter เท่าไหร่ อุโมงค์3 เมตร 60 ชาร์ปไป6 เมตร มันก็มีจุดที่อุโมงค์ทะลุไอ้ตัวปล่อง และตรงจุดนี้ที่เกิดการรั่วคือ ที่ความลึก28 เมตรก็เป็นจุดที่พอมีรอยรั่วปุ๊บเนี่ย เกิดเมื่อวานเที่ยงวัน น้ำ เข้าใจว่ามันผ่านเป็นชั้นทราย ชั้นทรายเนี่ยมันพอมันมีน้ำมันเริ่มรั่วน้ำเข้า ขุดไม่อยู่ น้ำก็เลยทะลักแล้วก็ทรายก็ไหลเข้าไปในอุโมงค์ ทรายก็ไหลเข้าไปในชาร์ป แล้วพอดีพอทรายไหลปุ๊บเนี่ยปริมาตรทรายที่ไหลเข้าไปประมาณ200 ลูกบาศก์เมตร300 ลูกบาศก์เมตรก็ไหลเข้าไป ทำให้มันเกิดโพรง ใต้ถนน ถนนก็เลยยุบตัวลงเพราะว่าไอ้ทรายที่เคยมีอยู่เนี่ยมันไหลเข้าไปในอุโมงค์ ก็จะทำให้เกิดว่าเกิดความมั่นคงว่าปัญหาอันนี้ก็แก้คือต้องเอา เป็นสาร ยิงลงไปเพื่อ grout ให้มันแน่นก็เหมือนเอาน้ำปูนคล้ายน้ำปูนลงไปฉีดเพื่อให้ดินข้างหน้ามันแข็งตัวแล้วไม่ไหลลงไปใน แล้วหาทางแก้นี่ปัญหาคือว่ามันจะมีสะพานตรงเนี้ย ซึ่งอยู่บริเวณที่เกิดเหตุพอดี ไอ้เสาเข็มเนี่ยมันอาจจะมีผลกระทบ จากดินที่ไหลไป เลยต้องปิดสะพาน ขาเข้าถ้าเรามาจากสะพานกรุงเทพเนี่ยก็จะขึ้นสะพานข้ามเจริญราษฎร์ไม่ได้ฝั่งขาเข้าขาออกเนี่ยยังให้วิ่งอยู่ได้แต่ก็ต้องคอยมอนิเตอร์อยู่รถก็จะลงแนวล่างไป2เลนนั้นรถจากถนน4เลน2 บวก 2ก็เหลือแค่2เลนด้านล่างก็การจราจรติดขัด ก็ต้องฝากว่าเราต้องหลีกเลี่ยงเส้นทางพระราม 3นะที่มาจากสะพานกรุงเทพข้ามเข้ามาเนี่ยต้องพยายามหลีกเลี่ยงก่อนว่ารถจะติดนิดนึงวันนี้ก็ต้องรีบดำเนินการแก้ไขอยู่นี่ก็มาหลายฝั่งไม่ใช่ทางการไฟฟ้าท่านผู้ช่วยผู้ว่าการไฟฟ้านครหลวงทางบริษัทอิตาเลียนไทยทางวสท ท่านนายกวสทจากประเทศมาเองแต่ว่ายังไม่รู้เรื่อง
ครับกำลังดูรายละเอียด
ต้องดูรายละเอียดก่อนคือแกต้องดูข้อมูลก่อน แต่ว่ามันจะคล้ายๆเกิดเหตุที่คลองเคล็ด คอมเพล็กซ์ตรงนั้นก็คือตรงอุโมงค์
ระบายน้ำเป็นหนองบอน
ระบายน้ำบึงหนองบอนที่เกิดเหตุตอนช่วงก่อนเลือกตั้งอ่ะผู้ว่า นั่นก็คล้ายๆกันก็คือรอยต่อชาร์ปกับอุโมงค์เกิดรอยรั่วแล้วก็ถนนยุบ อันนี้ก็คงเป็นเหตุการณ์หนึ่งที่เกิดขึ้นแต่ก็ไม่มีผู้ บาดเจ็บ นะแล้วก็ต้องดูว่ามันจะยุบต่อหรือเปล่าตรงนี้เมื่อกี้ก็เป็นโพรงที่ดูหลุมเนี่ยก็เห็นเป็นหลุมตรงนี้ คือแต่ก่อนตรงนี้เต็มเป็นถนนเต็มเลยใช่ไหม นะแล้วก็ตอนนี้คือดินมันยุบไปตรงชาร์ปมือนั้นคือตรงชาร์ปที่ ตรงลงไปด้านล่างด้านล่างก็มีอุโมงค์เนี่ยวิ่งอยู่ที่ระดับ26 เมตร นะ แต่อุโมงค์ไม่อุโมงค์มันวิ่งแนวนู้นใช่ไหม มันวิ่งเฉียงๆป่ะ มันวิ่งเฉียงเพราะว่า อุโมงค์เนี่ยหลบเสาเข็มของไอ้ตัวสะพาน นะ มาผมช่วยอธิบายให้จะได้พูด อันนี้คือตัวสะพานใช่ไหม สะพานที่ข้ามแยกใช่ไหมลงมาปุ๊บมันก็จะเป็นเสาเข็มอยู่ด้านล่าง เสาเข็มเนี่ยมันอยู่ใกล้ๆกับแนวอุโมงค์ที่วิ่งอยู่ด้านบนแล้วพอดินไหลไปเนี่ยดินไหลลงไปในอุโมงค์ปุ๊บเนี่ย เสาเข็มตรงนี้อาจจะมีปัญหาเดี๋ยวคงต้องให้ทางวท.ประเมินดูว่ามันรับหนักได้เป็นอย่างไรก็ต้องปิดถนนไว้ก่อนเพื่อความปลอดภัยนะครับ จากวินุเป็นไงบ้างสถานการณ์
ก็อันนี้ทางบสคลงมาช่วยดูเพิ่มเติมนะฮะแต่ว่าอันนี้คือชาร์ปครับที่ท่านผู้ว่าพูด
ครับ อันนี้ชาร์ป
ชาร์ปที่ออกไป
อันนี้เดินๆก็ยังหวาดเสียวอยู่เนี่ยว่าข้างล่างเป็นโพรงอยู่นะ อันนี้คือตัวปล่องนะที่เราบอก เนี่ยพอดินมันไหลปุ๊บมันก็เลยเกิดความเสียหายเกิดขึ้นนะ โอเคนะลองดูปล่องนะเฮ้ยไปยืนนะหวาดเสียวเลยเนี่ยไปยืนทำไมเนี่ย ปล่องเนี่ยลงไปลึกมากนะ ถ้าเราดูนะผมเห็นแล้วผมยังหวาดเสียวเลยเนี่ย อันนี้คือปล่องชาร์ป นะลึกลงไปลึกมากมีน้ำไหมเนี่ย
ยังมีน้ำซึมเข้ามาอยู่ครับ
ยังมีน้ำซึมอยู่เล็กน้อย
นี่ปล่องลงไป เป็นปล่องชาร์ป แล้วก็มีอุโมงค์ด้านล่างที่ วิ่งทะลุตัวปล่องนี้ ก็เป็นตัวที่เอาสายไฟลงดินใช่ไหมท่านผู้ช่วยผู้ว่าเป็นไงบ้างครับสถานการณ์
ใช่ครับใช่ครับ ก็เอาพยายามตอนนี้เราพยายามป้องกันให้น้ำมันเข้าน้อยที่สุดนะครับพยายามหยุดน้ำไม่ได้ก่อนนะครับ
ครับเพราะเมื่อคืน
ไม่ได้ใช้ความพยายามครับ
ก็น้ำขึ้นสูงด้วย
ใช่ครับ
ก็ยิ่งทำให้แรงเข้าใจว่าแรงดันน้ำมันสูง
แรงดันน้ำตรงตำแหน่งที่รั่วเนี่ยมันสูงมากขึ้นนะครับ
ครับเพราะพระรามสามเนี่ยอยู่ติดแม่น้ำเจ้าพระยาเราเห็นนะริบๆนั่นคือ ริมแม่น้ำเจ้าพระยาอยู่ฝั่งนี้ละห่างไปไม่กี่เมตรเอง นะอันนี้อยู่ตรงใกล้ๆโรงแรมมนเทียเลย นะอยู่หน้าโรงแรมมนเทียอยู่นี่นะครับ อันนี้คือปล่องนี่ก็คือโครงการที่จะเอาสายไฟฟ้าลงดินเพื่อให้บ้านเมืองแบบดูสะอาดเรียบร้อยขึ้น
ใช่ครับ ต้องครับ
แต่ว่าก็พระรามสามอย่างที่เราบอกก็จะเจอปัญหาพวกนี้เยอะ
ใช่
นะปัญหาเรื่องไอ้ตอนก่อสร้างอะไรเงี้ยก็เป็นโครงการหนึ่งอาจจะเร่งนะมันก็ต้องพวกเราต้องฝากหลีกเส้นทาง
ครับ
หลีกเส้นทางนี้ก่อนคงใช้เวลาอีกนานพอสมควรนะผมว่า
ก็ตอนนี้เร่งเกลาครับเกลาให้ดินมันมีเสถียรภาพอ้ยู่
ต องอย่าให้มันเกิดการทรุดตัวต่อแล้วก็
น้ำก่อน
รีบประเมินสภาพสะพานว่าสะพานยังแข็งแรงอยู่ไหม ถ้าสะพานไม่แข็งแรงก็ต้องรีบซ่อมนะอย่างที่บอกไงว่านี่คือฐานรากสะพานอยู่นี้ มาเข็มอยู่ด้านล่างดินมันไหลอยู่รอบๆเข็มของสะพานเลย นั้นเรายังไม่แน่ใจว่าสะพานนี้ยังมีความแข็งแรง 100% หรือเปล่า แล้วพอดินมันยุบตัวลงเนื่องจากว่ามันไหลลงไปในอุโมงค์ด้านล่าง ก็ทำให้มันเกิดยุบตัวของถนน เอ้ยมันเป็นโพรงใต้นี้เลยไหมเนี่ย
ใช่ครับ
แล้วเกิดก็เป็นโพรงเนี่ย
เริ่มไหลออกไป
เพราะดินมันไหลออกมันไหลเข้าไปแต่ว่าตอนนี้หยุดแล้วครับคือก็เอาดินมาถมไปแล้วก็กาวด้านล่างโอเคนั้นเดี๋ยวรอ ทางการไฟฟ้าแล้วก็ผู้เกี่ยวข้องรีบซ่อมก็มีอะไรคืบหน้าจะแจ้งให้ทราบนะครับ โอเคนะก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะ เป็นกำลังใจให้การไฟฟ้านครหลวงด้วยนะครับก็ มันเหตุการณ์มันก็ อุบัติเหตุนะก็ ลำบากกันเดี๋ยวลองดูที่ตรงนี้เป็นยังไง
เอาใจไปใช้ด้วยตรงนี้
มีแต่คนกลัวผมตกไปเนี่ยดูนะครับมันลึกแค่ไหน อันนี้ลึกไป20 เมตร26 เมตร
24
28 เมตร 28 เมตรก็ตึกประมาณ 7-8 ชั้นอ่ะ8 ชั้น ลงไปด้านล่างครับ มีแต่คนให้ระวังกลัวผมตกแล้วกันดีเหมือนนะว่าอันตรายเนี่ยกลางคืน นะครับโอเครถก็จะติดนิดหน่อยติดไหมเนี่ยรถ นี่อยู่จะเล่นไทยป่ะเนี่ยเป็นไงบ้างเหนื่อยหน่อยนะครับ โอเค ก็สวัสดีครับท่านอาจารย์จากวิทยากรรมฐานนะ
ครับท่าน
อาจารย์ท่านอุปนายกกับท่านนายกวันนี้มาสองนายกเลยขออาจารย์ได้ด้วยนะครับอาจารย์
ครับผม
ก็ต้องเอา ความปลอดภัยมาก่อนนะ
ใช่ครับตอนนี้ทางอิตาเลียนไทยก็จับที่เสาต้นที่ว่านี้คือเป็นเสา ตอม่อที่รับ ตัวเสารับ
ตัวเราเนี่ยอันตราย
เราต้อง observe ว่ามันมีการขยับลงไหม
ครับครับ
ถ้าตอนนี้มีการพูดง่ายๆว่ายังไงเราต้องสันนิษฐานไว้ก่อนว่ามันต้องมีการขยับ
ใช่เพราะมันเข็มมันอยู่ติดมากเลย
มันอยู่ข้างล่างแต่ว่าตอนนี้เขากำลังที่พยายามแก้โดยการเกลาอยู่ ถ้าเกิดเกลาแล้วมันชะลอตัวไอ้ตัวนี้ไม่ขยับก็ถือว่า เราก็จะทำไป
ไอ้เข็มพวกนี้มันเป็น friction pile หรือเป็น bearing pile อาจารย์หรือผสมกัน
แล้วถ้าปลายเข็มวางอยู่บนทรายมันมี end bearing อยู่ด้วย
อันนี้วางอยู่บนทรายไหม
อยู่
วางครับ very dense
โอเค very dense เลยนะ
very dense silty sand SM
คือเข็มเนี่ยเวลารับแรงมันรับจากความฝืดของดินรอบข้างกับแรงกดที่ปลายเข็ม นะแต่คือพอดินข้างๆมันเกิดไหลออกไปเนี่ยทำให้ความฝืดมันน้อยลง
ภาระ bearing จะมากขึ้น
ครับ
ตอนนี้เราอาศัยที่ end bearing เพราะว่าถ้ามีดินมันไหลลักษณะแบบนี้แสดงว่า end bearing แบกภาระ
friction หายหมดแล้ว
แต่ว่า end bearing เนี่ยถ้าทรายที่ end bearing ไม่ขยับเนี่ยมันก็ยังแบกคานได้
โอเค
ของทรายนะครับแต่ยังไงก็แล้วแต่เราเชื่อใจไม่ได้เราต้องวัดตลอดแน่นอน
โอเคอ่ะ
ก็ตอนนี้เขาเกิดอยู่กี่จุดปิดสะพาน
ปิดนะปิดสะพานนะ
ปิดฝั่งเดียว
อ๋อเหรอฮะ
สี่เสาฮะ
ตัวนี้ด้วยไหมฮะ
ด้านนี้ไม่มีการรั่วของ
ไม่มีการรั่ว แล้วเราก็
คือโหลดปกติเราไม่กลัว
ครับ
กลัวเวลาผู้วิ่งโหลด
อ๋อเวลารถกระแทกนะ พี่ตำรวจครับ ขออนุญาตไลฟ์สดหน่อย มีอะไรแนะนำผู้ใช้รถใช้ถนนไหม
ก็ตอนนี้สภาพการจราจรโดยภาพรวมนะครับ เนื่องจากมีการปิดการจราจรแล้วก็สะพานข้ามแยกบริเวณนี้ทำให้รถสะสมหนาแน่นครับ ก็
จากไหนมานะจากสะพานกรุงเทพเหรอ
ใช่จากสะพานกรุงเทพแล้วก็สะพานพระราม3ครับ ตอนนี้ท้ายแถวอยู่ประมาณตลาดพลูครับ
โอ้งั้นควรจะเลี่ยงทางไหนดีครับ
ถ้าตอนนี้ควรเลี่ยงก็คือจะใช้ทางสะพานสาทรแทนนะครับ เพราะว่าตอนนี้ข้ามมาฝั่งนี้ค่อนข้างจะติดขัดครับ
โอเคครับ
สะพานข้ามแยกลำบากครับ
ฝากด้วยนะครับโอเค ระวังด้วยนะครับทุกคน
ครับ
โอเคนะครับขอบคุณมากพี่ตำรวจเหนื่อยเลยนะครับอยู่สน.อะไรเนี่ย
สน.วัดพญาไกรครับ
โอเคครับงั้นช่วยแจ้งเหตุประชาชนด้วยนะ
ครับ
หลีกเลี่ยงพระราม3นี่คือขาเข้า
ใช่ครับขาเข้า
จากสะพานกรุงเทพมาครับก็ติดยาวไปถึงฝั่งธนแล้วตอนนี้
ใช่ครับ
โอเคครับ นะครับขอบคุณมากครับพี่ตำรวจขอบคุณนะครับร่วมมือร่วมใจนะนี่ก็พยายามหาทางตามหลักวิชาการกันเราเองก็คงมาฟังเพราะว่าเราไม่ได้เป็นผู้เชี่ยวชาญอ่ะ เราก็คงไม่ได้รู้ทุกอย่าง พี่อยู่ไหนครับเนี่ย อิตาเลียนไทย
ไม่ใช่ครับ เราเป็น
ที่ปรึกษา
บริษัทเกา
อ๋อนี่คือคนมาช่วย
ครับ
เป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องการ grout คือเอาเหมือนกับ อาฉีดลงไปเพื่อให้หยุด ใช้น้ำยาอะไรฉีดนี่
ทีนี้เราใช้โซเดียมซิลิเกต ผสมกับน้ำกรด
ครับ นี่เป็นคนชาติไหน
ไต้หวันครับ
ไต้หวันมาอยู่มานานยังครับ
อยู่เมืองไทยมานานแล้ว
โอเค ดีครับก็ช่วยกันหน่อยนะ
ครับ
เดี๋ยวลองดูตรงนี้หน่อยนี่อุโมงค์ที่บอกนะ นี่คือท่อชาร์ปไงให้เวลาลง ไป service ก็ลงทางท่อชาร์ปนี้ เดี๋ยวหาความรู้ต่อ
ติดไม่ทันหรอก inclinometer ติดไม่ทัน inclinometer ติดลงท่อยาวแต่ตอนนี้ ไปก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากันแต่ก็โอเคนะอาจารย์
อ่ะได้ผู้เชี่ยวชาญมา เอ๊ะไอ้ท่อชาร์ปเอาไว้ทำไมนี่เอาไว้เอาหัวเจาะขึ้นมาหรือไม่ใช่เอาไว้ลงไป service
เป็นบ่อที่ใช้ผ่านให้หัวผ่านไป
ใช่แต่ว่าไอ้ชาร์ปเอาไว้ทำไมเวลาพอสร้างเสร็จแล้วเอาไว้เอาของขึ้นลงเหรอ
จุดจ่ายไฟ
อ๋อจุดจ่ายไฟเอาสายไฟขึ้นลง
แล้วก็เป็นประโยชน์ในการก่อสร้างเอาหัวขึ้นด้วยแต่สำหรับบ่อนี้จะไม่ได้เอาหัวขึ้นครับ จ่ายไฟอย่างเดียว
คือมันยังไม่หัวเจาะเหมือนตัวหนอนนะที่วิ่งไปเรื่อยมันก็ต้องมีจุดที่เอาหัวเจาะขึ้นเวลาเสร็จงาน
แต่ที่นี่ไม่ได้ขึ้น
ที่นี่ไม่ได้ขึ้นที่นี่ผ่านไปเลย ก็เจาะทะลุผ่านตัวช้าไปเลย
ลงผ่านครับ
ทีนี้เป็นเทคโนโลยีที่น่าสนุกนะครับแต่ว่าพอเกิดเหตุก็ไม่สนุกละตอนนี้ ครับอาจารย์อยู่ที่ไหนครับปตทครับ
อยู่วตทครับ
เป็นอุปนายกนะ
ครับ
เชี่ยวชาญเรื่องซอยไหมนี่
ถ้าเรื่องซอยต้องอาจารย์ธเนศครับผมว่า
นี่เจ้าพ่อคนนี้เจ้าพ่อเลยแหละมาก็อุ่นใจแล้ว โอเค
อาจารย์เก่าลาดกระบังครับ
อ๋อครับอาจารย์สวัสดีครับ
เป็นอาจารย์ของท่านอาจารย์เนศ
อ๋อครับยินดีครับ โอเคครับ อ่ะน้อง ไลฟ์ต่อมีคนก็บอกว่าทำไมผมต้องไลฟ์เองอ่ะให้น้องไลฟ์ต่อไป พอดีผมไลฟ์เองมันสนุกดีไงอยากจะชี้อะไรก็ชี้ แล้วน้องเขาไม่รู้ใจเราว่าอยากจะมองอะไรจะอธิบาย
ที่เราใส่
แล้วนี่โครงการนี้จะเสร็จเมื่อไหร่เนี่ย ก็เดี๋ยวจะ delay ดิ
นี่ก็เป็นปีหน้า
ตามหลักคือปีหน้านะ
พยายามให้ดีปีหน้า
ประมาณกลางปี กลางปีหน้า
คือว่าทรายมันไหลลงไปหมดเลย
ไหลครับ
เข้าใจว่าชั้นทรายมันไหล แต่ชั้นดินเหนียวมันลงไป
ดินเหนียวตัวช่วยเราอยู่ดินเหนียวมันออกไม่ได้
ครับ อาจจะอยู่ที่ชั้นดินเหนียวไป
มันมีโอกาสจะไปต่อไหมจ๊ะ
มีโอกาสถ้าเราปิดไฟไม่สนิทนะ มันก็จะไปต่อ แต่ตอนนี้เราปิดไฟเราปิดไฟปิดไฟใช่ไหม
ตอนนี้เนี่ยปลายเนี่ยเปิดน้ำไหล
เปิดน้ำไหลเข้ามา balance
เพราะว่าปลายด้าน
มันจะทำให้ head difference เหลือน้อยพอ head difference เหลือน้อย boiling ไม่เกิด
ผลต้องอัดยาวแค่ไหนเนี่ยน้ำเข้าอุโมงค์เลย
ในช่วงนึงใช่ไหมครับทำกี่เมตร
เนี่ยครับประมาณ1,000 เมตร
1,000 เมตรกิโลนึง
อ๋อมีชาร์จอีกตัวหนึ่ง
มีชาร์จตัวนึงแล้วก็ด้าน
อ๋ออัดสองฝั่ง
ก็ไอ้ด้านนี้ไม่ขาดแต่ว่าด้านนี้มันเป็นคาว16 -16 จาก
ไฮโดรแกนมันไม่พอมันขึ้นไม่ไหวมันจะมาทางนี้ง่ายกว่า
โอเคครับ
สังเกตทิศทางน้ำก็ไหลมาทางนี้
ต่อไปก็เอาประดาน้ำลงมาทำมันเลย หลังจากนั้น
ต้องมาว่ากัน
ถ้าทำเสร็จเรียบร้อยเนี่ยเรามาประดาน้ำไปเช็ค
ก็คิดว่าชัวร์เปล่า
ก่อนที่จะสูบน้ำ
คือนี่ก็อุโมงค์ก็น้ำเต็มแล้วเพื่อเอาไปช่วย balance ให้มันดันเข้ามา คือดันน้ำเนี่ยน้ำเข้าไปในอุโมงค์เพื่อไม่ให้ด้านนอก
เลี้ยง pressure ไว้ก่อน
เลี้ยง pressure ไว้ก่อน แล้วทำงานจะยาก
แต่ ยังไงก็แล้วแต่ถ้าทรายมันรู้มันอยู่ในน้ำมันไหลขึ้นได้เพียงแต่มันไม่ได้ไหลตามไปพร้อมน้ำเพียงแต่ pressure มันดันไว้อยู่แต่ทรายมันก็จะขยับไปอยู่ถ้าเขาไม่อยู่ในทรายมันจะขยับ
โอเค
ครับก็
แล้วฝากดูชาร์จอื่นนะ มีกี่ชาร์จไหมเนี่ย
ครับ
จบหมดแล้วเหรออ๋อนี่คือตัวท้ายที่ตักออก
ครับ
โอเค ตัวนี้มันอยู่ในทรายอาจารย์เขาบอก
ยากครับผม
ยาก
ถ้าอยู่ทรายเนี่ยจะมีประเด็นเรื่องพวกนี้ต้องระวัง
เหมือนที่ด้านหน้าดูหนองบอลใช่ไหม
ใช่ครับ
คอมเพล็กซ์อ่ะ
จะมีทรายครับ
พอชั้นทรายมันจะมีปัญหาได้ดินเหนียวมันจะไม่ไหลเข้ามา แต่พอทรายปุ๊บมีอะไรปุ๊บน้ำไหลทรายมันไหลเข้ามาในรอยต่อได้ โอเคนะเดี๋ยวโอเคครับอาจารย์ขอบคุณมาก ฝากด้วยนะครับ
ครับ
ก็เรื่องจราจรอ่ะ เรื่องใหญ่ ก็รีบผมว่าเรื่องความปลอดภัยอันดับหนึ่ง เราต้องปลอดภัยก่อนที่รถบรรทุกเนี่ยวิ่งผ่านถนนเนี่ยหนัก
คนก็ต้อง
มันจะแบบมีโหลดอะไรเพิ่ม
โดยเฉพาะที่เรายืนกันอยู่ที่อันตราย
อ้าวเฮ้ย
ข้างล่างเป็นโพรงหมดแล้ว
อาจารย์เขาบอกอันตรายเว้ย อ้าวแล้วเรายืนทำไมอ่ะเถิบไปหน่อย เอา
กลับแล้วครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับพี่ อ่ะโอเคนะพวกเราแค่นี้ก่อนเดี๋ยวยังมีอะไรจะคืบหน้าให้ฟังนะก็ดูแลเรื่องการจราจรนิดนึงนะครับก็จะเดินทางขาเข้ายากนิดนึง โอเคลูกเอาลาก่อนไปก็เลยบีบผู้ช่วยขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
แนวหลังแบงค์พอดี ช่วยบล็อกไว้ให้
อ๋อ
แนวหลังแบงค์
ปิดเลยนะ
บล็อกเป็น
อ่ะ